เออ <laughs> มันอยู่ที่ว่าใครได้ก่อนถูกไหมเอ้ามันมีปีศาจ เฮ้ย อ๋อ อ๋อ ลาก่อย
เมาคลีบอยไหนขอเทพทิปเม
อ๋อ เมาคีบอย ไหนยอเททิปมีอุ้ย บ้าบอขอบคุณครับ อุ้ยนายแม่งของจริงว่ะ นี่มันสุลต่านว่ะ
Checkmate. That round belongs.
เพราะการกดไลค์ทำให้อัลกอริทึมดันให้คนเห็นช่องของผมมากขึ้นขอบคุณครับ ขีดเน็กนากาไพเรตคูโบ นี่มัน
Your destiny awaits. Just remember,
นักเลงเว็บบอร์ด
it's rude to keep others waiting.
เราเคยเป็นอะ สมัยก่อนเราเคยเป็น <laughs> ตอนนี้เราเลิกเป็นละ แต่สมัยก่อนเราเป็น ตอนที่เรายังแบบ โอ้ยตอนนั้นอินเทอร์เน็ตยังแบบไอ้นี่อยู่เลย
It's not the strongest, but it sure knows how to party.
แบบ YouTube คนยังไม่ค่อยแบบ เล่นเลยอะคือตอนนั้น Google น่าจะเป็นแบบอะไรที่ฮิตสุดมั้ง ประวัติศาสตร์ดำมืดเราจะไม่พูดถึง เราก็เคยเป็นในประมูลนะ
Everybody, back on the dance floor!
เว็บประมูลนี่ มันมีอยู่ยุคหนึ่งที่ผมเอาไว้ใช้เพื่อ หา IP แลกเถื่อน คือยุคนั้นแบบมันจะมีอะไรอ่ะเหมือนเป็นไฟล์เกมปะแล้วถ้าเราเข้าไปแก้ไฟล์เกมอ่ะไปแก้ตรง IP มันอ่ะเราจะเล่นเซิร์ฟไหนก็ได้เว้ยคือตัวเกมแม่งจะ เป็นตัวเดียวกันหมดเลย
Ah, what a show!
แล้วเซิร์ฟก็เป็นเซิร์ฟแบบแยกแยกแยกกันอ่ะ
Bravo!
เออ เมื่อกี้ผมเจอใครวะเจอไอ้นั่นอ้าวแล้วถือการ์ดไว้ใบหนึ่งเหมือนเราเหรอ นายก็ถือไว้อย่างนั้นเหรอ
Teeth holding my hat. I love catching some waves.
แล้วทีนี้มันจะมี skill ปลูกพืชอ่ะ ผมก็ปลูก ในมออ่ะในเมืองที่คนมันเยอะๆอ่ะผมปลูกจนแบบเซิร์ฟมันแตก
Strategy is working.
อ่ะ
Keep it up.
<laughs> คือสมัยก่อนเราก็เป็นเด็กเกรียนเหมือนกันนะ ปลูกจนแบบเซิร์ฟแตกเลยอ่ะ แล้ว ผมก็โดนเตะใช่ไหมผมก็เข้าไปผมก็ไปโข่งปั่น GM ว่าแบบว่าให้แจกของอะไรเงี้ยให้ทำเราเป็นเด็กเส้นอย่างเงี้ยถ้าไม่ให้เราเป็นเด็กเส้นเราจะล้มเซิร์ฟนายอย่างเงี้ย
Another one bites the arcane dust.
แล้วผมก็ไปไล่ทำแม่งทุกเซิร์ฟเลย คือความสุขของผมสมัยก่อนมันประมาณเนี้ย <laughs> มันเป็นประมาณเนี้ย เกมนี้เราจะเล่นอะไรสัตว์อีกแล้วเหรอ ทำไมดูยากจังวะ
You face me. You face the sea.
อุ้ย
Your strategy is working. Keep it up.
สวัสดีครับคุณแบ็กบัต คุณบัตแบ็กสิ นายชื่อบัตแบ็ก จะเรียกนายแบ็กบัต เหมือนไอเนี้ยเหมือนเลดไอแบ็กดากอนอ่ะ เออช่วงนี้สมองเราน่าจะมีปัญหาแล้วแหละ เราต้องไปหาหมอแล้ว แล้วทำไมนายพวกนายไม่รู้เหรอว่ามันซื้อได้ฟรีอ่ะทำไมเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมห้องนี้มันเล่นกัน แปลกๆยังไงวะ
Ah, what a show! Bravo!
ไปนะไม่รอนะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ นายมีอะไรนะเมื่อกี้ ไปต่อไม่รอแล้วนะ เราจะเล่นอะไรอ่ะเราจะเล่นสัตว์ เราจะเล่นหรือเราจะเล่นฟิลวอล เฮ้ย เราเล่นฟิลบอลปะ เอาปะ ฟิลวอลเมกปะไม่อัพเทียปะ เราจะทันไหมคำถามคือเราจะทันไหมแค่นั้นแหละ ไม่ลองมันก็ไม่รู้เนาะไป P เซิร์ฟนี้ PVP เซิร์ฟนี้แบบอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าไปแบบ
First spot belongs to you.
ไม่ต้องฟาร์มอะเลเวลตัน skill ตันแล้วก็แบบของก็ไม่ต้องไปฟาร์มอะคือมีซื้อขายทุกอย่างหนึ่งเซนีอย่างเงี้ย คนก็แห่ไปแบบเลือกกันว่าจะเอาอันไหนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโอ้โหแบบ สนุกสนานมากยุคนั้น เปล่าเปล่าครับเอาไว้เลี่ยงบาลีเฉย มันก็อันเดียวกันนั่นแหละ ใช่ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมี Official Server อยู่ในประเทศเรามันก็ผิดกฎหมายถูกไหมมันก็คือเถื่อน
Welcome back, partygoer.
แต่ถ้าเกิดว่า Official Server หายไปเมื่อไหร่มันก็สามารถเรียกตัวเองว่า Private Server ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าณเวลานั้น มันมีเซิร์ฟเปิดอยู่ไหม
You face me. You face the sea.
เอ้ยเมื่อกี้เราเจอใครนะ เออเนี่ยเราชอบลืมอ่ะเราเป็น test อ่ะโอเค ไม่เอา ขายนี่ถูกไหม ลงไอ้นี่ อยากซื้อไอ้นี่ไหมอยากไหม ขายนี่
Golden teeth, golden
To the twisting. Your strategy is working. Keep it up.
Quest คือเสร็จแล้วดีนะมันไปเสร็จเอ้าชิบหายมันเสร็จในนี้ มันเสร็จในนี้เท่ากับว่ามันก็อ๋อมันมีแค่ตัวนี้ถูกไหมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูคร่าวๆแล้วก็เหมือนจะไม่ไหวว่ะ เหมือน damage เราไม่พอนะ คร่าวๆแล้วไม่ไหว นี่ไงเคาะโล่ไปด้วยยังไงยังรอ ยังรอ ยังรอตีนี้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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยไหนๆก็จะแตกแล้ว ตีนี้ตีนี้เออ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 เอาวะเอาเรื่องวะ อ้าวก็ได้บัตรเจมเม็ดเดียวเลยแต่ไม่เป็นไรไม่เสียเลือดถูกไหม ไม่เสียเลือดคือโอเคละคือโอเคละอย่างอื่นค่อยว่ากัน ทำไมไม่มีใครเล่น ควิลบอลกันบ้างวะ ของดีๆไม่รู้จักเล่นกันพวกมึงนี่
Another one bites the arcane dust.
ลำบากไหมเนี่ย มันลำบากคนอื่นเขานะ ไอ้นี่ต้องขายทิ้งเนี่ยเหรอ ซื้อไอ้นี่อย่างเงี้ยเหรอไอ้นี่อ่ะขายทิ้ง หาเมคไหมหาตัว reset ไหม แล้วยังไงอ่ะ ขายนี่ทิ้ง ขายนี่ทิ้ง ซื้อไอ้นี่ลงไอ้นี่ ต้องรีทีหนึ่งเนี้ยเหรอ เออ I need a drink
To the twisting nether with this one.
เราจะถือไว้ไหมอะถือไว้ก่อนไหม แล้ว turn หน้าแล้วพอเรา triple ในนี้ได้เราค่อยลงแยกเป็นตัว reset ถูกไหม เพราะตอนนี้ เราก็จะเริ่มเราเริ่มแล้ว เราเริ่มเอาแล้วถูกไหม
<laughs> Marvelous performance.
อืม อืม เฮ้ย เฮ้ย สวยอุ้ยสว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 ยโอ้ไม่สวยเท่าไหร่เลยไอตัวนี้ยังอยู่เลย ไอเวนี่ยังอยู่เลยเพื่อน เจ็บหนักหนัก อ้าว turn หน้าเราก็ได้มันเลยดิ ถูกปะ ถูกไหม เราต้องการอะไร Windfury Reborn Reborn เราต้องการ Reborn
Our guests demand
เออ เออ
Is that your new plus one?
triple เพื่อน นะ ได้ ได้วันนี้ก็ได้เพื่อน
You face me, you face the sea.
อุ้ย โดนหลัดปะล่ะ โดนหลัดดีกว่าปะ โอ้โห โอ้โห เราจะเลี้ยงมันไว้ไหม เลี้ยงเสียก็สุกปะวะ ขายทิ้งเหรอแล้วก็บัฟไอ้ โอ้ยังไงอะ นะ คือไอเนี่ยเราเอาไว้สู้กับสัตว์ถูกปะ เดี๋ยวเธอหน้าเราต้อง triple ในพวกนี้ให้ได้ถูกไหม ไม่งั้นเราก็จะเลี้ยงไอ้นี่ไม่ได้นะเสียข้าวสุกนะ แต่ถ้าเรา triple ไม่ได้เราก็ขายไพเปอร์ทิ้งไปตัวหนึ่งเนี้ยเหรอ โอ้ my god
Everybody, back on the dance floor!
ตอนนี้บัตร gem จำเป็นนะอย่างอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่แต่บัตร gem จำเป็นเราต้อง make sure ว่าเราจะได้บัตร gem นะ ถึงเราจะแพ้ก็ยังไม่เป็นไรหรอวะ เป็นดิ แล้วแพ้ไม่ได้นะ แพ้ไม่ได้นะเพื่อน โอเคไม่แพ้ละไม่แพ้ละ แพ้ละ เอ๊ะ ชิบหายแล้วชิบหาย เอ้ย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 ย่าโอเค เออ เออไม่แพ้ปะไม่แพ้แล้วไม่แพ้ อย่างนี้ก็ GG ดิ แดนดี้ GG เราอยู่ tier 3แต่ว่าไอตัวนี้ tier 6เนี่ย พอดีเป๊ะเลย combo ต้นกลาง late แหละ ฮะ อยากได้ไกด์เรื่องที่ว่าตัวไหนเล่นคู่กับ ช่วงต้นเกมกลางเกม
Checkmate!
late เกม
That round belongs
ดีมั่งครับ
to you!
โทกิไก่ปู อ๋อโทกิไก่ปู ลาก่อนโทกิไก่ปู เออ ต้องอย่างนั้นสิเพื่อน ต้องอย่างนั้นสิ เพื่อนเอ้ยแมนแมน
What a majestic creature!
อุ้ย เดี๋ยวโตกิมันมีตัวที่เราจะเอานี่หว่า อันนี้ต้องไปแล้วอย่างเงี้ยลงไอ้นี่ เบอร์บอไปไหม ลงไอ้นี่มันเป็นสัตว์ไหมไม่ใช่ แต่ไอ้นี่เป็นครีปไง ไอ้นี่อ่ะไอ้นี่น่าสนใจไหม น่าสนใจอยู่นะ จะซื้อไอ้นี่อ่ะ ลงไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง ไอ้นี่ไปถูกไหม ผมจะอธิบายยังไงดีอ่ะคือถ้าผมทำแยกเป็นเผ่าให้ใช่ไหมครับ
Marvelous performance.
มันก็จะใช้ไม่ได้มันใช้จริงไม่ได้อ่ะ แต่ถ้าผมทำ แบบ โอ้โอ้ โอ้สวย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  สวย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 พี่สวย <coughs> ถ้าผมทำแยกเป็นเผ่าให้อ่ะมันก็จะใช้จริงไม่ได้ แต่ถ้าจะให้ผมทำแบบว่าตัวนี้กับเผ่านั้นตัวนี้กับเผ่านั้นคือตัวหนึ่งมันคอมโบได้กับหลายเผ่าไง เออนายพอจะเก็ตใช่ไหม คือมันไม่สามารถแบบว่า ทำได้หมดอ่ะเออผมไม่รู้จะทำยังไงให้มันหมดอ่ะ สวัสดีครับคุณต้อง
Our guests demand entertainment.
มันต้องค่อยๆเก็บไปอ่ะเออเพราะว่าถ้าผมทำนะบางทีมันก็ไม่ครอบคลุมถูกไหม มันต้องค่อยๆเก็บไปจริงๆอะไรพวกนี้ เราไม่ได้กักนะเออเราพูดด้วยความสัตย์จริง
Watch out!
เมื่อกี้เราเจอใครวะอ๋อไอ้นี่อยู่ไปแล้วนี่หว่า เราต้องการ โลกต้องการนาย เอเอ 4 8เอาตัวก็ล้นอีกอะดิ รักล้นตัวไอ้นี่ต้องไปแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
New recruits have arrived. How delightful!
ไอ้นี่ใส่นี่ เราต้อง ลงไข่อะทีนี้ อยากลงไอ้เนี่ยแต่ว่า มันก็ไม่มีใครที่เป็นสัตว์ให้เราไปลงตอนนี้ไป ไอตัวนี้มันจะอยู่อีกนานแค่ไหนวะ ลงไอ้นี่อ่ะ
Your strategy is working. Keep it up.
อุ้ยคลิปแจ่มเลย คลิปหน้ามาสวย อือฮึ อือฮึ เดี๋ยวซีซั่นหน้าคุณฟิเกตซีซั่นหน้าเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันผมจะพยายามทำไกด์ไประหว่างซีซั่นเพราะว่า มันมีเวลาเยอะถูกไหมแต่ซีซั่นนี้มันไม่ทันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวว่าถ้าผมทำไกด์ปุ๊บ อีกไม่กี่วันก็ซีซั่นหน้าแล้วถูกไหม กว่าไกด์จะเสร็จก็ไม่ได้ใช้พอดี
Checkmate. That round belongs to you.
ซีซั่นหน้าเรา เฮ้ยมันมี mech มีอะไรอ๋อมันมีไอ้นั่นนี่ว่ามีโฟลิเปอร์นี่ว่า นี่ไงมันมีโฟลิเปอร์ โอ้มันมีไอ้นี้ด้วย โอ้ของดีเพียบเลย เอ๊ะ ยังไงอะ triple นี้เหรอ triple หาอะไรอะ ไม่รู้ triple ไปก่อน
What a majestic creature!
เฮ้ย ถ้าเราแพ้อ๋อไอ้นี่เมื่อกี้มันเป็นสัตว์ถูกไหมแล้วตอนนี้ทำไมมันเป็นมิกมิเนียนไปแล้ววะ ไอ้นี่ใช้แล้วทิ้งได้ถูกไหม
Welcome to the party, minion!
พวกนี้จะเอาไหม เอาเทียอย่างเงี้ยเหรอ ซื้อนี่เหรอ ขายนี่อย่างเงี้ยเหรอ
To the twisting nether with this one.
Detected.
Safety restrictions online. Harvesting servos engaged.
ทิปมีขึ้นจอยังอ่ะ
Your strategy is working. Keep it up.
สวัสดี สวัสดีครับ คุณเมาลีบอยชื่ออะไรอ่ะนายชื่อแบบ ทิปมีไม่ขึ้นจอ ทิปมีขึ้นจอครับแต่ว่า ยังไงเอ่ย มันบั๊กเหรอหรือยังไง เออ คือมันอยู่ที่ว่าใครได้ก่อนถูกไหม อยู่ที่ว่าใครได้ก่อนถูกไหม เออ <laughs> มันอยู่ที่ว่าใครได้ก่อนถูกไหมเอ้ามันมีปีศาจ เฮ้ย อ๋อ อ๋อ ลาก่อย
เมาคลีบอยไหนขอเทพทิปเม
อ๋อ เมาคีบอย ไหนยอเทสทิปมีอุ้ย บ้าบอขอบคุณครับ อุ้ยนายแม่งของจริงว่ะ นี่มันสุลต่านว่ะ
Checkmate. That round belongs to you.
นายแม่งสุลต่านอีกแล้ว เออ บัฟ ซื้อ โอ้ยไม่อยากขายพวกนี้เลยอะซื้อก่อนนะ แล้วไอ้พวกนี้อะ ดูดิ แม่งเอ้ยแต่ละตัว ไอเนี้ยอยากได้ ต้องขายแหละเนาะมันต้องขายแหละสุดท้ายมันก็ต้อง บัฟ ซื้อมาเก็บไว้ก่อนนะ
Is that your new plus one?
เนี่ยตัว reset อันนี้ถอน ถอนมาล่ะ โอ้โห ไม่ได้หรอ เฮ้ย มาแล้ว ดีใจสุดๆมาแล้วมาจนได้ มาสักที ฮะอุ้ยอันนี้ดี อันนี้ไปอย่างเงี้ยเหรอ ลงไอ้นี่ถูกไหมแล้วก็ลงไอ้นี่ถูกไหม คลีปไปถูกปะ
You didn't make the cut.
คือ ตัวหลักสองตัวนี้มันดีขนาดไหนวะนากากับ เก็บไว้ตัวหนึ่งขายตัวหนึ่งอะ ได้ไหม อ่ะ
First spot belongs to you.
โอเค คุณเมาคีบอยขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับนายมาเป็นครอบครัวตุลาตานเราเร็วอุ้ยเป็นร้อยเลยเหรอ โอ้โห อ้าวเรียบร้อยไม่ได้เกิดไว้ไม่ได้เกิดไว้ไม่ได้เกิดไว้ไม่ได้เกิด อืม ไว้ไม่ได้เกิด ไว้ไม่ได้เกิด โอ้ยอย่างนี้มันก็ ไอ้พวกนี้ ต้องฆ่าไอ้นี่ตอนที่ไอ้นี่ยังอยู่ถูกไหม โอ้โห มันจะวนมาถึงไอ้นี่ไหมวะถึงแหละ ไหม วะ โอ้โห เออสวยมันจะได้ไม่รีบอลถูกไหม แล้วก็กระทุ้งหน้ามันไปเลย ให้มันระเบิดให้หายให้หมดเลยเพื่อน เออ หายไปให้หมด หายไปให้หมด เฮ้ยพอแล้วเพื่อนใจเย็นเยอะไปเออ สุดยอดอ้าวอย่างนี้ GG ป่ะ6บวก6บวกอ้าว เรียบร้อยพอดีเป๊ะ16เป๊ะเลย 0.2% ที่มันจะตายอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหเราขอโทษว่ะเพื่อนเราขอโทษว่ะเพื่อน
Another one bites the arcane dust.
เราไม่ได้ตั้งใจว่ะ แต่ว่านายตายเพื่อให้เราได้ไปต่อไง เออมันต้องมีคนหนึ่งตายนะ ไม่งั้นอีกคนหนึ่งจะไม่ได้ไปต่อ หน้ากาเหรอ ไอ้นี่น่าจะไม่ได้ใช้ triple ไอ้นี่อ่ะ เฮ้ย ไม่น่าทัน ไม่น่าทัน ไอ้นี่ก็ดีถูกไหมอยากทอนในเนี้ย
What a majestic creature!
The odds are in my favor. Decompress. Play some music.
Are you ready for thunder?
Splendid! Just what you needed.
Detected.
อ๋อ เออ ผมทำดีที่สุดแล้วครับคุณสตาร์ค ทำดีที่สุดแล้วครับคุณสตาร์ค
You are unstoppable!
อืม โอเค GG เอามันมีไอบ็อก ไอบ็อก เดี๋ยวนี้มันไม่มีตัวสี่ดาวทอน DY ชิว แล้วเหรอ มีครับผม แต่ว่าผมแค่หามันไม่เจอ นี่นี่ เนี่ยผมต้องการไอ้ตัวนั้นแหละ แต่ผมหามันไม่เจอ เท่ากับว่าเราจะมาเจอไอ้นี่ถูกไหม ไอ้นี่ไปเจอผีรอบหน้ามันเจอกันเราเจอผีถูกไหมโอเค นี่ ไง
What a show! Bravo!
นายแบบของจริงมานายพูดปุ๊บมันมาปั๊บเลยว่ะ แต่เราไม่มีช่องอะดิ
What a majestic creature!
สิ่งที่เราจะทำก็คือ นี่
Bury the bones, lost to the past.
อ่าฮะ และนั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องการคุณสตาฟ อันนี้ต้อง tier 5ถูกไหมมันถึงจะ summon ในนี้ได้ เราควรจะ up tier ขึ้นไปนะ ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว เราต้องการซินดอเล่อะ เออ แต่คือเราจะสามารถก๊อปไอ้นี้ได้ turn หน้าถูกไหมก็เป็นฮะมันแพ้ผีเหรอ
Being first means the others might start copying your moves.
อ๋อคือจริงๆเราก็ต้องแพ้ผีผีแม่งเก่งมากเลยแสดงว่าไอ้นี่โดนผีตบตาย ผีแม่งเก่งจัดเลยอะของจริงเลย หวายเอ้ยนายอยู่เคลียร์ อ้าวแล้วบัตรเจมเราอะเอาบัตรเจมให้เราก่อนเพื่อน แล้วนายค่อยเสียชีวิตอ้าวไอ้นี่แพ้ผีไอ้นี่แพ้เราจบที่หนึ่งถูกไหมไม่มีไฟหน้าแล้วเราที่หนึ่งแล้ว <laughs> ทุกคนแพ้ผี คือ อย่างเอา